ALPHA88 ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ @alpha88info Daily Record สื่อของสกอตแลนด์ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกาหัวแพทริกเอฟรา ลิโอเฟอร์ดินานด์ ลุยกัมโปส พอลมิเชล และมาร์คโอเวอร์มา เป็นแคนดิเดตสำหรับตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ของทีม โดย 3 คนหลังเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำหนดเป้าหมายที่จะดึงมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทีมเอาไว้ 5 คน ประกอบไปด้วยแพทริกเอฟรา ลิโอเฟอร์ดินานด์ ลุยกัมโปส พอลมิเชล และมาร์คโอเวอร์มา ตามรายงานจาก Daily Record สื่อจากประเทศสกอตแลนด์ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการแต่งตั้งผอ.กีฬาคนแรกของสโมสรมานานแล้ว หลังจากที่มองกันว่ามันจะช่วยให้การดำเนินขั้นตอนต่างๆของทีมราบรื่นขึ้น อย่างเช่นการเสริมทัพ แต่จนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้แต่งตั้งใครมารับตำแหน่งจริงๆสักที สำหรับเอฟรากับเฟอร์ดินานด์ยังไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลย ต่างกับอีก 3 คน โดยกัมโปสเคยได้รับเครดิตว่าดูแลเรื่องการสร้างทีมได้ดี ตอนทำงานให้กับโมนาโกกับริว ก่อนที่ตอนนี้จะว่างงานอยู่ ส่วนมิเชลเคยเป็นผู้อำนวยการด้านการเสริมทัพให้กับพานัมฮอสเปอร์และเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเขาก็ทำงานได้ดีมากๆกับ 2 ทีมนั้น ก่อนที่ตอนนี้จะมาทำงานให้กับโมนาโก ขณะที่มาร์คโอเวอร์มา แม้ตอนนี้จะเป็นผอ.กีฬาให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม แต่ก็มีข่าวลือหนาหูว่าเขาอาจจะลาออกในเร็วๆนี้ สื่อเจ้าเดิมเสริมอีกว่าตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของทีม จะเป็นคนลงมาลุยเรื่องการหาผอ.กีฬาด้วยตัวเอง หลังจากกังวลเรื่องการเสริมทัพของทีมในช่วงที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกอาการเซ็งหลังจากทีมต้องปราชัยอีกครั้งในนัดที่ผ่านมา ไอ้ปืนใหญ่บุกไปพ่ายเอเวอร์ตัน 1-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ส่งผลให้เดอะกันเนอร์ไม่ชนะในลีกมา 7 เกมแล้ว และยังแพ้ไปถึง 5 นัดด้วยกัน มันช่างเหมือนกับเกมที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามากๆ เราพยายามครองเกม แต่เรามาแพ้ในจังหวะเล็กน้อย เราแพ้และเสียบอลจากการทำเข้าประตูตัวเอง และจากลูกตั้งเตะ เรามีโอกาสเยอะ แต่ในจังหวะยิงสุดท้าย การผ่านบอลไม่เข้าทางเรา มันไม่ใช่ข้อแก้ตัว แต่เรายังคงเชื่อในสิ่งที่เราทำต่อไป เราต้องการเอาชนะการแข่งขัน และนั่นไม่เกิดขึ้น ทิศทางที่เด็กๆแสดงออกมาในห้องแต่งตัวบอกผมว่า พวกเขามีความเชื่อ เมื่อคุณแพ้หลายๆนัดในเหตุผลที่แตกต่างกันไป มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดอย่างมาก เราต้องดีกว่านี้ มันไม่เกี่ยวกับเอเวอร์ตัน และมันไม่เกี่ยวกับเรา เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาให้เครดิตเกมรับของทีมว่าทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม จนยกระดับจากฤดูกาลที่แล้วขึ้นมาได้มาก หลังเกมบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 1-0 นายใหญ่เรือใบกล่าวว่า เราหาโมเมนตัมเจอในครึ่งหลัง แต่เราไม่สามารถทำประตูได้ และเราก็เกือบที่จะมีปัญหา พวกเขาใส่นักเตะไว้ตรงกลางหลายคน พวกเขาบีบให้คุณแทบไม่เหลือพื้นที่ พวกเขาไม่ยอมให้คุณเล่นแบบกระชับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงเป็นทีมที่ดี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสร้างปัญหาได้ พวกเขามีตัวเตะฟรีคิกดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต นั่นก็คือเจมส์วอร์ดพราวด้วยตำแหน่งบนตารางของพวกเขา ราฟฮาเชนฮิชเชนทำผลงานได้อย่างสุดยอด มันเป็นผลการแข่งขันที่ดีของพวกเรา มันจะช่วยให้เราพร้อมสำหรับเกม EFL ครับ เกมรับของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยม เรามีปัญหาค่อนข้างเยอะ รูเบน ดิอาร์ช่วยเราได้มาก จอห์นสโตนก็มี 2-3 เกมหลังสุดที่ยอดเยี่ยม เราเล่นกันดีมากขึ้นเรื่อยๆ สร้างโอกาสกันได้มากขึ้น ผมอิจฉาซอลแทมป์ตัน พวกเขาสามารถมีแฟนบอลเข้ามาได้ แต่เราไม่ได้ ทุกคนเห็นด้วยว่าเราอยากที่จะให้แฟนๆกลับมา แต่เราก็ต้องเฝ้าระวัง วัตฟอร์ดสั่งปลดวลาดิเมียร์ อีวิช เทรนเนอร์ของทีมให้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังเพิ่งทำงานร่วมกันได้เพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น กุนซือวัย 43 เพิ่งจะถูกวัตฟอร์ดดึงมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของสโมสรเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากทีมหล่นชั้นจากพรีเมียร์ลีกมาเล่นในเวทีแชมเปี้ยนชิพ โดยฤดูกาลนี้อีวิชลงคุมทีมในแชมเปี้ยนชิพไป 20 นัด ผลงานก็ไม่ขี้เหร่ ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 รั้งอันดับ 5 ของตาราง หลังเก็บไปได้ 34 แต้ม แต่อย่างไรก็ตามหลังความพ่ายแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์0-2 เมื่อวันเสาร์ วัตฟอร์ดตัดสินใจปลดกุนซือวัย 43 รายนี้ออกจากตำแหน่ง ทั้งที่ไม่มีเค้าลางแจ้งเตือน และสโมสรก็ไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจนแต่อย่างใด หากนับตั้งแต่เดือนกันยาปี 2019 นี่เป็นกุนซือรายที่ 4 แล้ว ที่โดนสโมสรจากถิ่นวิคาเรตโรดปลดออก ซึ่งก่อนหน้านี้แตนอารวาสก็จัดการปลดคาบี้กาเซีย กิเกนซานเชสฟอเรส และไนเจลเพียร์สันให้พ้นจากตำแหน่ง